ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับลูกค้าก็เอาหนึ่งชุดมาอัปเดตครับชุดนี้ผมบอกเลยครับ สองถึงสาม ปีคือหลังกี่ปีนะพ่อชุดนี้พ่อ สี่ปีครับผมโอ้โหชุดนี้สี่ปีครับแล้วมาอัปเดตอะไรบ้างพ่อวันนี้ครับผมครับมาอัปเดตอะไรบ้างพ่อวันนี้ครับ
มาเพิ่มเดียดอีกสี่แล้วก็
เพิ่มเบสอีกซีเพิ่ม power อีก
power แล้วก็เพิ่ม
โอ้โหครับ เปลี่ยนเอา เอ บี ออกครับใช้ค่า D แทนครับวันนี้ก็มีหกจุดสี่ หนึ่งแท่นแล้วก็ จะมีห้าศูนย์สี่ หนึ่งแท่นครับจากสองทางพ่ออันนี้เปลี่ยนเป็นระบบสามทางนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับชุดแรกซื้อไปกี่หมื่นพ่อแต่สี่ปีที่แล้ว
โอ้ซื้อไป ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นเลยครับ
เจ็ดแปดหมื่นได้ทุนคืนยังว่าสี่ปีครับ
ได้นะครับ
เลียไหมว่าเลียไหม
ได้ทุนแล้ว เนี่ยครับ
โอ้แน่นอนเห็นไหมครับเครื่องเสียงนี่แหละครับผมครับซื้อไปสี่ห้าปีเบื่อแล้วก็สามารถเอามาอัปเดตใหม่เปลี่ยนใหม่ได้เพราะว่าเครื่องเสียงครับบอกเลยว่ามันจบยากครับผมครับจบยากแล้วก็เป็นตัวที่หาเงินให้เราเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับผมครับอย่างตัวแรกเสียงกลางครับนี่ก็เป็นตัว สิบห้านิ้วครับดูสภาพดอกลำโพงเห็นไหมครับ ใช้นานหลายปีครับผมครับออกงานตลอด ดอกลำโพงหรือกระดาษมันก็จะอ่อนลงหรือสีเปลี่ยนสีนั่นเองครับผมครับในตู้ชุดนี้ครับเป็นขอบเหล็กเห็นไหมครับนี่การขอบเหล็กครับตู้ใช้ถึงสี่ห้าปีก็ถือว่าได้ความทนทานมาบ้างครับแหลมก็ทอดูเหมือนเดิมครับผมครับทีนี้ลูกค้าก็มาเพิ่มครับจากเบสอยู่บ้านสี่ครับก็มาเพิ่มอีกสี่นะครับนี่เทอร์โบอีกสี่ใบครับเทอร์โบอีกสี่ใบแล้วก็เปลี่ยนกลางเป็น เอ สอง ครับผมตามยุคตามสมัยครับแต่ก่อนอาจจะเป็นตู้ตั้งจบ แต่เดี๋ยวนี้ครับต้องเป็นตู้แขวนครับผมตามสไตล์กระดอกงานครับผมครับไปงาน มีตู้แขวนมีบนทั้งร้านก็ถือว่ามีดับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมชั้นหนึ่งเหมือนกันสำหรับเครื่องเสียงเปิดงานครับผมครับ
คนโสดหน้าตาดียังไม่มีปานส่งสีส่งเสียง
ครับเป็นไงบ้างครับผมครับ จากที่ว่าซื้อไปชุดเล็กๆแปดหมื่นเก้าหมื่นครับผมครับ ซื้อไปครับมีงานครับออกงานได้เงินได้ทองครับผม สามสี่ ปี เงินพอเหลือ ก็ยังมาอัปเดตครับจากสี่คูณสี่เป็นแปดคูณแปดคิดดูว่าขนาดไหนครับผมชุดนี้ครับชุดนี้ก็มีการอัปเดตพัฒนาหลายอย่าง ตอนแรกลูกค้าหนักเห็นไหมครับอีกเป็นตระกูลคาร์ดีบีมันหนักพอเริ่มงานบ่อยก็มันได้เคลื่อนย้ายบ่อยได้ยกบ่อย ก็เปลี่ยนเป็น class D ครับ class D ก็ ขับเบสครับ หกจุดสี่ ตัวเต็มบนรถแห่ครับที่ใส่ไปครับหนึ่งแท่นสี่ channel ขับเบส channel ละสองดอกเป็นแปดดอกครับผมครับแล้วก็มีตัวใหม่เราครับพันสองขับกลางครับห้าศูนย์สี่ก็ขับแรงครับเป็นระบบสามทางครับผมครับโอเคครับอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งอาชีพกับธุรกิจเครื่องเสียงครับผมคุณครับผม